ค่ะ สวัสดีค่ะครูเปนะคะ
สวัสดีค่ะครูแพงค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูอ๋อยนะคะ
วันนี้นะคะ เรามาเจอกันนะคะ เราต้องทักทายสวัสดีกันค่ะพร้อมไหมคะเด็กๆทักทายกันก่อนค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องวงกลมค่ะเด็กๆอ่าวงกลมนะคะ
ค่ะวงกลมนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกบอลนะคะ เป็นวงกลมทรงกลมนะคะ เด็กๆ เด็กๆคิดว่า เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเราจากวงกลมให้เป็นรูปอะไรได้บ้างคะอ่าเดี๋ยวครูแพงจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ รูปพระอาทิตย์นะคะ เป็นวงกลมนะคะ อุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานของคุณครูนะคะ มีดังนี้ค่ะเด็กๆอ่าครูอ๋อยหยิบมาเลยค่ะ มีอะไรคะเด็กๆ กระดาษนะคะ และอะไรอีกคะอ่าสีเทียนนะคะ ให้เด็กๆเลือกสีนะคะ สีที่เราใช้วาดพระอาทิตย์เป็นสีอะไรคะคุณครู สีอะไรดี
สีอะไรเอ่ย สี
สีแดงนะคะอ่า
แด งนะคะและก็สี
สีส้มนะคะอ่าเราจะมาวาดพระอาทิตย์กันค่ะอ่าเด็กๆพร้อมไหมเอ่ยเด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะวาดรูปพระอาทิตย์กับคุณครูนะคะ อันนี้คุณครูจะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เด็กๆทำใส่กระดานนะคะไอ้กระดาษ แต่คุณครูจะวาดในกระดานให้เด็กๆดูนะคะ เริ่มต้นวาดวงอ่าวงกลมนะคะ เราได้วงกลมแล้ว พระอาทิตย์มันมีอะไรอีกคะเด็กๆ ใส่ตาให้พระอาทิตย์ไหมอ่าแล้วก็ใส่ปากให้พระอาทิตย์ด้วยนะคะ เด็กๆอ่าพระอาทิตย์ของเรา มันจะไม่ร้อนถ้ามันไม่มีแสง เราต้องมีแสงด้วยเด็กๆใส่แสงรอบๆให้พระอาทิตย์ด้วยนะคะ เริ่มใส่ไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ให้รอบๆเลยนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ค่ะ เด็กๆก็จะได้พระอาทิตย์ ยิ้มแฉ่งนะคะ น่ารักน่ารัก และเด็กๆอย่าลืมนะคะ วาดพระอาทิตย์ส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆครูแพงก็วาดเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการรูปทรงวงกลมเป็นพระอาทิตย์ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองอัดคลิปแล้วส่งมาให้คุณครูดูนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ได้เลยนะคะเด็กๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย